รอบชิงชนะเลิศค่ะ กับการแข่งขัน 3 โรงเรียนสุดท้ายนะคะ เพื่อค้นหาแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2022 ค่ะ และในรอบนี้นะคะก็คือรอบของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ เข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ด้วยการเป็นผู้ชนะจากเวทีชิงช้าสวรรค์สัญจร จังหวัดเชียงใหม่สำหรับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนั้น เริ่มต้นมาจากเด็กๆ วงโยธวาทิตจนพัฒนามาเป็นวงดนตรีลูกทุ่ง YRC Combo
โรงเรียนก็มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมความสามารถพิเศษทางด้านดนตรี เราก็ให้การสนับสนุน ซึ่งวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยก็ถือว่าได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย เมื่อมีกิจกรรมหรือมีงานประเพณีต่างๆ ก็จะไปช่วยเหลือส่งเสริมแล้วก็ไปแสดงให้กับพี่น้องประชาชนครับ
โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนั้น ถูกยกให้เป็นทีมขวัญใจมหาชนทำให้ทุกๆ รอบถูกจับตามองและได้รับคำชื่นชมมากมาย ตั้งแต่รอบเปิดวงกับยอดรับชมใน YouTube ที่มากกว่า 2 ล้านวิว
มีความภูมิใจในตัวลูกๆมากเลยค่ะทุกคน
ไม่ผิดหวังเลยฮะสำหรับการให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามผลงานมาโดยตลอด
ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอย support ยังไงเราก็จะเต็มที่กับโชว์แล้วก็ขยันฝึกซ้อมครับ เพื่อที่จะให้โชว์ออกมาดีที่สุดครับ
รอบชิงชนะเลิศนะเจ้า โรงเรียนยุพราชจะมาใน 2 บทเพลง คือเพลงไม่สมศักดิ์ศรีกับเพลงง่ายเกินไปเจ้า ธีมที่เฮาโชว์ในรอบนี้เป็นเรื่องของผีบรรพบุรุษของตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าผีปุญญาค่ะ จะเป็นอย่างใดนั้นเฮาต้องมาติดตามชมในรอบชิงชนะเลิศ
ทุกท่านช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหมู่เฮาวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ YRC Combo จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับหมู่เฮาสัญญาว่าหมู่เฮาทำได้ครับ เฮ้
สำหรับ 2 บทเพลงนะคะ โชว์นี้ไม่สมศักดิ์ศรีและง่ายเกินไป จากยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สาตุ ลูกขออัญเจิญผีปู่ย่า มาฮับการบวงสรวงของหมู่เฮา
ขอฮื้อสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายบ่ฮื้อมาใกล้มากาย จงออกไปจากหมู่เฮา และขอให้เฮาตึงสอง อยู่กู้กันตลอดไป
<laughs> กูหู กูหัน มันมีสิ่งอับปี๋ตี้อยู่มาเมินแล้ว มันจะเยียะหื้อฉิบหายกั๋นหมด
หน้าอย่างฉัน ฉันรู้ตัวเองดี ไม่มีวัน อย่าฝันให้มันเกิน ไม่มีทาง แต่หัวใจมันยังไม่ยอม ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเทให้เธอมากกว่า คำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันมันก็ดี แต่รักเธอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน
พุทธังบัง
จักขุ มะอะอุบ่หันกู อวิสุทธินุสา จันบังตา หันก็ความงามของกู นะจิตตัง โมมัวเมา พุทธลงไหล ถ้าจับจิตจับใจ
มายา สิ่งที่เจ้าเงียบอยู่นั้น มันผิดประเพณีผีปู่ย่า ความหัก ต้องแลกมาด้วยหัวใจ แต่ถ้าเจ้ายังขืนเยอะต่อไป เจ้าจะต้องตายอยังร้อนรน และจะบ่มีภัยช่วยเจ้าได้
เจ้าเยอะอย่างมายา
ก็มันหัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีภัยปันทุ่มเท ให้เธอนักกว่า กำว่าหักจากคนนี้ คนอย่างเฮามันก็ดีแต่หัก เธอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิต เธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอ ฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอ ต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน กลับมาหา คนที่หักเดียว ใจ เดียว คนอย่าง ฉัน
อีพวกเล่นของยาเสน่ห์มันก็เหมาะแล้วที่ต้องโดนเผาประจานทั้งเป็น
ปู่จ๋า ย่าจ๋า ยังถึงมาช่วยเฮา
หยุดป้าหลวง หยุด
อันเฮาขอละทิ้งผีปู่ย่า แล้วฮับผีกา เขาจะทำทุกอย่างที่ผีกาต้องการ จนแน่ใจแล้วมันก็มายาที่จะฮับข้าไปอยู่กับเจ้าตลอดชีวิต เขายอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับคนที่เขาฮัก ได้กะมายา เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอ ต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย ที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มี ค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่ายังไม่พอกลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่างเธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย ที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มี ค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า ยังไม่พอ กลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่างเธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหนเป็นการตอบแทน เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน
มันทิ้งผีปูย่าแล้วไปฮับผีกา หนทางเดียวป้าหลวงจะต้องตัดคอมันและเอาเลือดมันมาล้างหมู่บ้านเพื่อลบล้างความชิบหายทั้งปวง
ฉันยอมหมดแล้วที่ฉัน มี เพียงอยากให้เธอ เห็น ใจ
ยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โห เขาจัดหนักจริงๆเลยโรงเรียนนี้
ใช่ค่ะ จัดเต็ม
และการโชว์ก็ดีเต็มมาก
ใช่ค่ะเยี่ยมจริงๆค่ะทุกคนจริงๆแล้วก็ทุกๆตำแหน่งสำหรับโชว์ในครั้งนี้เดี๋ยวถามคณะกรรมการดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ภาพรวมพวกหนูว่าโอ้โหมันเหมือนเรา ดูละครหรือดูละครเวทีเรื่องที่มันมาทั้งภาพและเสียงจริงๆลูก พวกหนูไม่ได้คิดซับซ้อนเลยนะพวกหนูใช้วิธีง่ายมากเลยแต่ความง่ายของมันนะ มันมีข้างในซ่อนไว้เยอะมาก ด้วย detail ของการทำดนตรีลูกภาวะมีความเป็นลูกทุ่งไหมมีเพราะเราดูจาก harmony ที่เครื่องเป่าเขียนลายเครื่องเป่าที่เขียนมา มันฟังดูมันเหมือนมีความเป็นลูกทุ่งที่ผสมความเป็นป๊อปมีความเป็นร็อกเครื่องดนตรีของหนูชัดมากนะมันมีครบทุกอย่างเลยอะแล้วก็มีความเป็นพื้นเมืองอีกแบบเฮ้ย วงนี้ทำไมมันมีหลายรูปแบบอยู่ ในสองเพลงเนี่ยทั้งที่มีความง่าย คีย์ง่ายๆของน้อยๆมันดูน้อยนะแต่มาก แล้ว สิ่งที่น่าชมกันใช่ไหมลูกแสดงว่าถนัดกรี๊ดมาก หนูกรี๊ดตั้งแต่คีย์ E minor หนูไป B flat minor เลย กรี๊ดตรงคีย์มากลูก <laughs> แต่ถนัดกรี๊ด ผมภูมิใจจริงๆที่เห็นเด็กไทยเล่นดนตรีได้ดีขนาดนี้เก่งมากครับ
ศิลปินอย่างแท้จริงค่ะ
ยังตื่นเต้นไม่หาย กำลังคิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ย นี่มันใช่เด็กมัธยมเหรอถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่มัธยมจริงๆใช่ไหม สิ่งที่เห็นวันนี้ครูก็มีอยู่4ข้อฮะวิธีคิด ชุดท่าเต้นนักแสดง ที่ครูมองอยู่จุดลึกๆเลยนะฮะแต่ทั้ง4จุดเนี่ย ครูยังไม่เชื่อสายตาว่า ไม่สมศักดิ์ศรีง่ายเกินไป มันมาแบบนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิตครูครูก็ไม่เคยทำแต่วันนี้มันเป็นเรื่องของชิงช้าสวรรค์ 2022 อะไรก็เกิดขึ้นได้ มัน open เรื่องความคิด คราวนี้มาดูวิธีคิดอันนี้ครูให้เต็มเลย ครูเหลือเชื่อมาก ครูให้เต็ม
โอ้
นะฮะ
วิธีคิด
การเต้น ยุพราชขายลายนี้มาตลอดยุพราชเล่นลายยากตลอดและวันนี้ก็เทลายเต้นมาเต็มมาก ครูยังนึกไม่ออกว่าถ้านับมันกี่เซตวะมันกี่แปดวะมันกี่แอนวะ เขาลบในหัวใจหนูหนูจำได้ไงครูงงมากตอนนี้ครูให้ผ่าน
โอ้ โอ้โห
นะครับเรื่องลายเล่น นั่นก็คือตัวนักแสดง ถ้าวันนี้ครูมีรางวัลอยู่ในหัวใจของครู นักแสดงยอดเยี่ยมหญิงครูมอบให้หนูรายการนี้ แต่เรื่องหนึ่งก็อยากชื่นชมว่าคุณยึดลายเซ็นคุณแน่นมากคุณเล่าเรื่องสยองมาตลอดเวลา ครูยังคิดว่าครูทายงวดนี้เหมือนกันนะครูว่า ครูทายไม่ผิด ครูว่าต้องมาลายนี้เขาจะต้องไม่พลิกลายเขาต้องเล่นลายนี้มันเป็นถนัดใครถนัดมันลายเซ็นใครลายเซ็นมันอันนั้นต้องเชื่อนะฮะต้องเชื่อในลายเซ็นของตัวเองเมื่อคุณสร้างโชว์ ให้กรรมการเชื่อ เมื่อกรรมการเชื่อนั่นคือความสำเร็จของโชว์ครับขอให้โชคดีครับ
ใช่เลยนะ คำพูดครูเทียม เมื่อโชว์ให้เราเชื่อถ้าเราเชื่อคือความสำเร็จ
ค่ะ ครูสลาขาขอเรียนเชิญครูค่ะ
การแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งมัธยมย้ำคำนี้นะฮะ แต่ที่ผลงานเนี่ย ระดับมหาวิทยาลัยต้องสั่นสะเทือนนะ
โอ้ย
ย่า เอาแล้ว
คือถ้าเอาความเก่งเป็นตัวตั้งเนี่ยมันไม่มีที่หักคะแนนจริงนะลูก ทีนี้มาดูเรื่องของการร้องก็ต้องเล่ารายละเอียดนิดหนึ่งว่าภารกิจของยุพราชถ้าเทียบกับประโคนชัยยากกว่าแน่นอน ที่ยากกว่าเพราะว่าเราเอาเพลง จากต้นตระกูลที่ไม่ใช่ลูกทุ่ง มาอยู่ในพื้นที่ลูกทุ่งและมีหน้าที่อย่างแรกคือคุณต้องทำให้มันเป็นลูกทุ่งในความรู้สึกคนฟังให้ได้ก่อน ทั้งในแง่ดนตรีวิธีการร้องคุณต้องตอบข้อแรกก่อนถึงจะไปข้อที่สองว่ามันลงตัวกับโชว์หรือไม่ แต่ครูก็อยากจะบอกว่าข้อแรกครูให้ผ่าน ที่ให้ผ่านเพราะว่า โฟล์คก็เก่งมากลูกถ้าในงานเทคนิคการร้องเก่งมากๆจริงๆมันเป๊ะไปหมดเลยถูกแปลงเป็นแบบไหนก็ตามหนูทำได้หมดเลยไม่แกว่งไม่เพี้ยนเก็บรายละเอียดได้หมดเลย นี่คือความเก่งของโฟล์คอันที่สองก็คือชื่นชมเพลงแรก ไม่สมศักดิ์ศรีตอนแรกๆเนี่ยครูรู้อยู่ว่า ทั้งผู้ฝึกสอนและตัวน้องโฟล์คเองพยายามให้มันเป็นลูกทุ่งให้ได้มันก็ถูกต้องหมดวิธีการออกเสียงก็เป็นลูกทุ่งการเคารพการออกเสียงภาษาไทยก็เป็นลูกทุ่งและเติมลูกเอื้อนเข้าไปก็เป็นลูกทุ่งพอมาเพลงที่สองก็เห็นความพยายามและก็ถูกต้องในรูปแบบวิธีนำเสนอในพื้นที่ลูกทุ่ง เพียงแต่ว่าบุคลิกของเพลง มันยากต่อการพลิกให้มาอยู่ในมนต์เสน่ห์ลูกทุ่ง อันนี้ในนามคนฟังลูกทุ่งและเด่นที่สุดพอเราเลือกเพลงที่ในสายอารมณ์มาร้องเนี่ย คำตอบที่มันเด่นที่สุดก็คืออารมณ์เพลงดีมากๆลูก มันเอื้อต่อการที่จะกระแทกกระทั้นไปกับเรื่องราวทั้งหมดเลย แต่จุดที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเรื่องมันเข้มข้น จนทำให้เสียงเพลงถูกลืม นี่คือปัญหาครูเองในฐานะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนอกจากอยู่เบื้องหลังเพลงแล้วอยู่เบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงจะเจอปัญหานี้ตลอดเวลาว่าบางครั้งเราคิดเรื่องได้ดีมาก ดีจนเพลงถูกลืม อันนี้ก็ถูกผู้ใหญ่ท้วงติงเหมือนกันว่าทำแบบนี้เพลงไม่ได้เกิด แต่พระเอก MV ได้เกิดวันนี้โชว์ของยุพราชเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นลูก ในภาคการแสดงเหมือนเกิดทุกคนเลย แต่ในเรื่องของเพลงร้องดีแค่ไหนก็เหมือนว่าโฟกัสของคนอยู่ในเรื่องราว ก็กลายเป็นจุดอ่อนในเรื่องของมนต์เสน่ห์ลูก วันนี้เทคนิคก็ได้ อารมณ์เพลงเยี่ยม แต่จุดอ่อนคือเพลงถูกลืม เป็นข้อคิดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาให้กำลังใจกับน้องๆโรงเรียนเชียงกลมวิทยาจากจังหวัดเลยพักสักครู่เดี๋ยวพบกันครับ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง ที่อยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา